ห้องที่ไม่มีวันสิ้นสุด แค่นี้เหรอเนี่ยเราหลายคนเลย
มีอะไรทุกคน
เอา
ฮะ โอ้ยแล้ว เร็ว
โอ้โห
สวยไหม
มีหลายคนเลยอ่ะ มีหลายคนที่มาที่นี่ เป็นไฟฟ้าของปลอม แต่ทำไมอันนี้มันร้อนอ่ะ
อันนั้นเพราะว่าไฟฟ้ามันเยอะกว่าอื่นค่ะมันเลยร้อนกว่าอื่น
ทางอื่นแล้วพี่เขามีอีก
บอด
ด้วย
นี่ ห้องอะไรนี่
รอบๆตรงนี้เป็นผนังนำแสงค่ะมันสามารถดูดซับแสงได้ ไม่กลัวไหมคะ เรามีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยเหรอ เครื่องนี้เรียกว่าพลาสมาบอลครับหรือว่า plasma lamp นะแค่นี้มันเป็นไฟฟ้ากับพวกแก๊สเฉยค่ะแล้วเราจับแบบมันเดินทางตามมือเราด้วยใช่ไหมแบบนี้ อันนี้เป็นเพราะว่าร่างกายเรานำไฟฟ้าได้นะคะแล้วก็สั่งไฟฟ้าตรงนี้มาสู่ในร่างกายเรา มันเลยเดินทางมาหามือเราแบบนี้นะคะ
เราลองจับดิ
จับได้เหรอ
จับได้
ไฟไม่ช็อตเหรอ
แต่เรามาจับอันนี้แบบนี้ จับแบบนี้
ไฟไม่ช็อต
อู้ร้อน
ทำไมอันนั้นมันถึงร้อนล่ะ
มันไปใกล้
ไม่ถามพี่เขาว่ามันคืออะไร
อันนี้เกี่ยวกับไฟฟ้า
ไอ้ลูกกลมๆคืออะไร
หนูอยู่ไหนอ่ะ พี่อยู่นี่ ตรงนี้เป็นแสงอินฟราเรดนะคะที่เห็นในรูปเราคงจะความร้อนจับความร้อนใช่ครับไหนสีไหนร้อนสุดไหมสีไหนร้อนสุด สีอะไร
ใครร้อนสุดเนี่ยใครร้อนสุด
สีแดงร้อนสุด
สีแดงร้อนเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วสีร้อนสุดเป็นสีขาวนะครับสีขาวสีร้อนสุดไล่เป็นสีน้ำเงินเขียวเหลืองส้มแดงแล้วก็ขาวนะคะเห็นไหมหัวเราร้อนสุดเลยเป็นสีแดง
เขียวเหลืองส้มแดงขาว
ใช่
เนี่ยมือถือร้อนสุดเห็นไหม
เอ้ย เอ้ย เราอาจารย์ถ่ายมันประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอา
นาที
เต็ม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 
โอเคตอนนี้เราเป็นของพี่ปั๊มน้ำเลยพี่ทำเลย ปั๊มน้ำเลยกันดีกว่าทำ bubble กันนี่
เอาอันนี้
ปั๊ม bubble แต่ละอันแตกต่างกันนะคะที่มีสี่อันลองปั๊มได้แต่ละอันปั๊มง่ายปั๊มยากแตกต่างกันด้วย
อันไหนปั๊มง่ายสุดสี่อัน
อันนี้เป็นเรื่องความหนืดและความหนาแน่นนะคะถ้าเกินหนืดมาก bubble จะเดินทางช้าแล้วก็เป็นรูปชัดเจนถ้าเกินหนืดน้อยจะเดินทางไว
อันนี้ยากสุดเหรอ
เอาไปคะได้สองอันเขาไม่ครบก่อน
เออแล้วนงก็ตอบอันไหนยากสุดอีกสองอัน
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่อันนี้มันเป็นลูกเลยอ่ะ โน แม่อันนี้มันเป็นลูกเลยอ่ะสวยด้วย
แต่ยากสุด อื้อหือ ยาก
ขึ้นไหมน่ะเห็นไหม
สุดจริงๆสีเขียว
สีไหนยากสุดครับ สีเขียวเก่งมาก ถูกต้องแล้วสีไหน ง่ายสุด ง่ายสุดคืออันไหน
ง่ายสุดคือ
อันไหนสีอะไรสีอะไร ใช่ไหมสีฟ้าหรือเปล่า
แป๊บนึง
สีไหนยากสุดไอ้สีไหนง่ายสุด
ตัวนี้ก่อน
อโนจะ recheck ระหว่างสีฟ้ากับสีขาว
อันนั้นว่าสีฟ้า
ถูกต้องเก่งมากครับ สีฟ้าคือน้ำเปล่า ตรงนี้เป็นน้ำมันพืชค่ะ ส่วนด้านนี้คือน้ำเชื่อม แล้วก็สีเขียวตรงนี้จะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะ
อ๋อ
ว่าของเราอย่างตอนเวลาที่เรากระโดดร่มแล้วลมปะทะหน้าเราหน้าตาเราเป็นยังไงอะ